สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมี product มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะฮะแล้วก็จะเป็น product จากแบรนด์ยอดฮิตนะฮะ Voopoo นั่นเองนะครับผมตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะฮะมีชื่อว่า DAG Q นะฮะก็เป็น product ใหม่เลยจากทาง Voopoo นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจภายนอกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะแพ็กเกจภายนอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องกระดาษนะฮะค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วก็เป็นตามสไตล์ Voopoo เลยสำหรับคนที่เคยใช้ DAC เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับตัวกล่องเขาเลยนะฮะข้างหน้ากล่องนะฮะก็จะเขียน Voopoo DAG Q นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวเครื่องของเขานะครับในส่วนข้างๆตรงนี้นะฮะก็จะมีเขียนรายละเอียดต่างๆนะฮะเขาจะเขียนบรรทัดแรกเลย Smart Air Power Linkage นะฮะไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะฮะอันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการปรับรูลมหรืออะไรหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันหรือจะเกี่ยวกับเรื่องการรั่วซึมนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแล้วก็ในส่วนบรรทัดต่อมานะฮะเขาจะเขียน Infinity Airflow Control นะฮะก็สามารถปรับรูลมได้นะครับบรรทัดต่อมาเขียน ไอ ที โอ Tech Platform นะฮะตัวนี้ใช้เป็นคอย ไอ ที โอ นะฮะที่จะอยู่ในตระกูล Dolic ต่างๆอะไรพวกนี้จะสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็บรรทัดตรงนี้นะฮะเขียน Guardian Light Bar นะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องของไฟสถานะของเขานะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับก็จะเป็นช่องทางการติดตามนะฮะอันนี้เขาจะสามารถสแกนได้เลยนะฮะก็จะมีทั้ง Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube นั่นเองนะฮะตรงนี้จะบอกชื่อสีนะฮะตัวนี้มีชื่อว่า Vitality Orange นะฮะตัวเครื่องน่าจะเป็นสีส้มแน่นอนครับแล้วก็เจ้าตัว DAG Q เนี่ยมีสีอื่นๆด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะฮะในส่วนของข้างหลังนะฮะก็จะบอก content ต่างๆที่เขาให้มาในกล่องนะฮะก็จะมีตัวเครื่องนะครับหนึ่งเครื่องแล้วก็จะมี Voopoo ไอ ที โอ X Pod นะฮะความจุอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิลิตร หนึ่งหัวครับก็จะเป็นหัว pod นั่นเองส่วนคอยให้มาสองตัวนะฮะก็จะเป็น ไอ ที โอ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับแล้วก็ ไอ ที โอ เอ็ม สาม หนึ่งจุดสอง โอห์มก็จะเป็นทั้ง Freebase และ Sonic นะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C User Manual นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราลองแกะกันดูเลยแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะ สไลด์กล่องออกมานะฮะอ่าก็จะเป็นตามสไตล์เดิมนะฮะ DAC นะฮะ just DAC นะครับ DAC เกิดทุกตัวเปิดมาจะเป็นประมาณนี้หมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีตัวเครื่องพร้อมหัว pod นะครับนี่เลยเคข้ามไปก่อนนะฮะกับตรงนี้เดี๋ยวขอดูในกล่องนี้ก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่องที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะก็จะมีเจ้านี่เลยฮะ user manual นะครับหนึ่งเล่มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคอยของเขานะฮะบรรทัดบนสุดเนี่ยเขาเขียน outstanding flavor นะฮะใช้ new mesh tech นะฮะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง mesh coil ของเขานั่นแหละแล้วก็ anti leaking นะฮะสี่ silicone ring คือตัวนี้คอยของเขาเนี่ยใส่ซิลิโคนมาสี่เส้นเลยนะฮะคือการการรั่วซึมเนี่ยน่าจะเยอะแน่นอนครับผมแล้วก็ stable airflow นะฮะ dual step airflow system นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการปรับรูลมนั่นเองแล้วก็เปิดมาตรงนี้นะฮะก็จะเกี่ยวกับเรื่องตัวคอยนะฮะที่สามารถใช้ได้นะครับก็จะเป็น ไอ ที โอ ทั้งหมดเลยมี เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ จุดห้า เอ็ม หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด โอห์ม เอ็ม สอง หนึ่งจุดศูนย์ โอห์ม แล้วก็ เอ็ม สาม หนึ่งจุดสอง โอห์มนะฮะ ส่วนหัวแท้งเนี่ยจะมี สอง ตัวนะฮะ จะมี Voopoo ไอ ที โอ Pod นะฮะ แล้วก็ Voopoo ไอ ที โอ X Pod นะครับ ในวันนี้หัวแท้งที่เขาให้มาเนี่ยเป็น ไอ ที โอ X Pod นะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะใส่กับตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวคอยที่เขาให้มานะฮะ ก็จะเป็น ไอ ที โอ นะฮะ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์จุดห้า โอห์ม แล้วก็ ไอ ที โอ เอ็ม สาม หนึ่งจุดสอง โอห์มนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น ไอ ที โอ เอ็ม สาม นะฮะ หนึ่งจุดสอง โอห์มแล้วกันนะฮะ เพราะว่าฟิลน่าจะเป็น เอ็ม ที แอล ที่ดีเลย เดี๋ยวผมใช้กับ Sonic เนาะ แล้วก็จะมีนี่ครับ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะฮะ อันนี้เส้นค่อนข้างยาวอยู่ประมาณนึงครับ ใช้ได้เลยก่อนที่จะไปดูตัวเครื่องนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ User Manual ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามคูณสามสิบสองคูณเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ถือว่าให้แบตมาค่อนข้างเยอะเลย Max Power ของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะ แล้วก็การชาร์จของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ครับ เป็น fast charge ด้วย แล้วก็ Capacity เนี่ยคือหัวแท้งของเขานะครับ จุน้ำยาอยู่ที่ สาม มิลลิลิตร นะฮะ เป็นตัว Standard Edition นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับคอย ไอ ที โอ Pod ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ในเรื่อง Power Status ของเขานะฮะ ก็จะเป็น Fill Step เดิมเลยฮะ ศูนย์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะขึ้นไฟสีแดงนะฮะ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะขึ้นไฟสีน้ำเงิน หกสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวนั่นเองนะครับผมในเรื่องของการชาร์จไฟของเขาเนี่ยในขณะที่ชาร์จอยู่เนี่ยมันจะขึ้นไฟกระพริบนะฮะ แล้วก็เวลาที่แบตเต็มแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟค้างเป็นสีเขียวนะฮะตัวนี้ที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดทั่วไปแล้วครับผม ก็มาต่อที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะฮะอ่ะให้ดูกันชัดอีกทีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขานะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยวัสดุโดยรวมเนี่ยจะเป็น zinc alloy นะฮะ มีปุ่มกดมาหนึ่งปุ่มครับ หน้าจออะไรไม่มีนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น light bar ที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของข้างหลังตรงนี้อ่าตามสไตล์ DAC ครับ ก็จะเป็นหนังนะฮะ ตัวนี้เป็นสีส้มเนาะทำออกมาค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการปรับรูลมนะฮะ ใช้วิธีการหมุนเอา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดบอกต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการปรับรูลมนะฮะ อยากให้โล่งก็ไปทางบวกนะฮะ อยากให้นั่นก็ไปทางลบนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างตัวนี้นะฮะ ฐานของเขาเนี่ยจะเป็นซิลิโคนนะฮะ พร้อมกับรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ทำออกมาดีนะ เวลาวางน่าจะลดการเป็นรอยเลยแหละ แล้วก็ในด้านขั้วของเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะมี pin สองจุดนะฮะ แต่ผมไม่เห็นตรงที่เป็น auto sensor นะฮะอาอาจจะอยู่ข้างในนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนในด้านหัว pod นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จุก diff ของเขาสามารถถอดได้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ feel แบบ diff ห้าหนึ่งศูนย์ ที่สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปหาปลาย diff อย่างเดียวเนี่ยมาเสียบเนี่ยอาจจะหาได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าขนาดมันเท่าไหร่นะฮะ แต่ feel ปากสูบเนี่ยคือแบบรีดมาเลยนะ แล้วก็ตัวแท้งเนี่ยมันจะเป็นแบบใสๆนะฮะ เป็นพลาสติกใสๆ ค่อนข้างหนาอยู่ ส่วนตัวฐานข้างล่างเนี่ยคือแบบทำออกมาดูแล้วไม่น่าซึมเลยนะ คือน่าจะซึมน้อยมากๆเลยนะ คือเขามีอลูมิเนียมเนี่ยปิดกั้นไว้อย่างดีเลยนะฮะ ส่วนการเติมน้ำยานะครับ ก็เติมจากข้างบนนะ วิธีการเติมก็เปิดตรงนี้ก่อน หมุนนะฮะปึ๊บ อ่า จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ รูเติมน้ำยาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กๆเลย อ่าโอเค เดี๋ยวลองเติมน้ำยากันดูเลยแล้วกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมขอใส่คอยไปแล้วกันนะ คอยที่ผมใช้ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ไอ ที โอ เอ็ม สาม เสียบคอยเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือผมจะบอกว่าไม่ต้องตกใจนะฮะว่าไอ้รูน้ำยาเนี่ยมันเล็กนะฮะกับปลายจุกเนี่ยคือมันสามารถดันเข้าไปได้เลยนะฮะประมาณนี้ เสียบเข้าไปได้เลยครับยังไงก็เข้าแล้วก็บีบน้ำยาเข้าไปได้เลย โอเคผมจะเติมสักประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่ต้องเยอะมากพอเราเติมเสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดฝานะฮะหมุนให้สนิทประมาณนี้ครับอ่ะเสร็จแล้วก็ใส่กับตัวเครื่องนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฟังก์ชันของตัวเครื่องเนี่ยหลักๆก็จะไม่มีอะไรเลยนะฮะปุ่มกดเนี่ยมันจะใช้ในเรื่องของการเปิดปิดเครื่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าก็จะมีไฟแถบขึ้นมานะฮะอันนี้พอเรากดสูบเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟสีเขียวนะฮะก็จะบอกปริมาณแบตว่าตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับและอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยคือการปรับรูลมครับการปรับรูลมเนี่ยถ้าดูตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับดูปกติมากๆเลยแต่ถ้าเราดูตรงนี้ครับคือมันบอกด้วยครับสมมุติตอนนี้ผมปิดหมดเลยครับไฟมันจะขึ้นแค่ตรงนี้ฮะถ้าเกิดผมเปิดรูลมหมดเลย มันจะสว่างขึ้นครับ เราปรับไว้ตรงไหนมันก็จะบอกครับอันนี้คือข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งมองครับว่าตอนนี้เราปรับรูลมไว้เท่าไหร่ครับก็ดูจากไฟ light bar ของเขาได้เลยส่วนฟังก์ชันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วฮะอันนี้จะเน้นการใช้งานแบบง่ายๆเลยครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวผมขอแช่น้ำยาไว้สักครู่หนึ่งก่อนละกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามา test feel สูบกันนะครับกับเจ้า DRAG Q ตัวนี้นะครับผมรอสักครู่ครับ โอเค ตอนนี้ก็แช่น้ำยามาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็พร้อมสูบแล้วนะฮะ ตัวนี้สามารถกดสูบได้แล้วก็ Auto Sensor Airflow ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ทั้งสองแบบเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ test เรื่องการกดสูบดูก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะ ลองดู โอเค คราวนี้มาเป็นแบบ Auto Sensor Airflow บ้างนะครับ มีความต่างกันเล็กน้อยนะระหว่างการกดสูบแล้วก็ Auto Sensor Airflow นะฮะ การกดสูบเนี่ยการจ่ายไฟของเขาเนี่ยมันจะมาเลยในทันทีนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น Auto Sensor Airflow เนี่ยมันจะมีความแบบหน่วงๆไม่ถึงวิฮะเสี้ยววิเลย แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ เอาจริงๆแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ส่วนในเรื่อง feel สูบนะฮะ ตัวนี้จะเหมาะไปทางแบบ เอ็ม ที แอล ครับ ค่อนข้างแน่นนะสำหรับการเปิดรูลมหมดเลย ถือว่าค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควรเหมือนกัน และที่สำคัญเลยตัวนี้รีด nic ดีมากๆครับ ใครที่ใช้ salt nic อยู่เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เหมาะกับทาง salt nic มากๆเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีในเรื่องการรีด nic มากๆครับตัวนี้ ส่วนในเรื่องรสชาติและโทนกลิ่นครับตัวนี้ออกมาในระดับกลางๆนะฮะไม่ได้สูงมากรสชาติไม่ได้จัดมากนะฮะแต่เน้นไปทางโทนกลิ่นกับการรีด nic ซะมากกว่านะฮะตัวนี้โดย feel สูบของเขาอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น feel แบบ เอ็ม ที แอล จัดๆเลยฮะใครที่ชอบแบบแน่นๆเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์แน่นอนครับผมและที่สำคัญเลยฮะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเล่น feel เอ็ม ที แอล เนี่ยยังไงผมเชื่อว่าเต็มวันแน่นอน อยู่ได้ทั้งวันแน่นอนครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะกับเจ้า DRAG Q นะฮะจากทางค่าย Voopoo นะฮะก็ใครสนใจก็ลองไปหาตามกันดูได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังรีวิวจากทาง อี ซิก อี แอล เอ็ม นะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับผมถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามี product อะไรมาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบหยิบมารีวิวให้เร็วที่สุดเหมือนเช่นเคยนะครับผมอย่างวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ